มาถึงสองราศีสุดท้ายนะคะราศีพิจิกนะคะ
อืม
ก็เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
อือหือ
ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายมีลูกน้องบริวารเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะได้รับบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีลูกน้องเยอะขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่ไม่วายก็จะต้องมีปัญหาบ้างนะคะ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ จุกจิกพอรำคาญใจค่ะ
อือหือค่ะ
แล้วก็แต่ถ้าทำการค้าจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ จำเป็นจะต้องใช้ฝีมือความสามารถของตัวเองเนี่ยนะคะ มาแก้ไขมันผ่านพ้นไปได้ค่ะ เหนื่อยยากจนหืดขึ้นคอทีเดียวแต่ก็สำเร็จนะคะ การเงินในช่วงนี้ก็จะได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ปี สองห้าห้าหก เนี่ยเงินเยอะแต่รายจ่ายเยอะด้วยนะคะ อาชีพอิสระประเภทเป็นเซลล์เป็น marketing ทั้งหลายหรือว่าทำพวก เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจขายตรงทั้งหลายนี่แหละนะคะ
ค่ะ
จะได้เงินดีทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะขายพวกสวยๆงามๆนะคะ
ค่ะ
เงินจะเข้ามาเยอะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานภาพจากคู่ครองคนรักของเราเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นมิตรที่ดีต่อกันปรึกษาหารือกันได้ค่ะ ส่วนถ้าจะมีปัญหาก็เป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆถือว่าขี้ประติ๋วมากทีเดียวนะคะ แต่คนโสดนี่สิจะเบื่อละจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีแฟนเท่าไหร่นะคะ ดีไม่ดีมันมีโอกาสด้วยนะคะว่ามีถ้าคุณผู้หญิงมีแฟนเป็นผู้ชายอยู่ดีๆ อาจจะเปลี่ยนใจมามีแฟนเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ
อ้าวซะงั้น
หรือคุณผู้ชายมีแฟนเป็นผู้หญิงอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนใจไปรักชอบเพศเดียวกัน
เกิด
ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันแปลว่าปี
เฉียว
สองห้าห้าหก มันอาจจะมีดาวบางดวงนะคะ ทำให้แบบทำให้รู้จักรู้ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าชอบอะไรกันแน่
ๆลึก
เพิ่งมาเพิ่งมาค้นพบตัวเองใครมีแฟนที่
นะคะ
เออ
เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะ คุณถามแฟนคุณเลยว่า
ระวังนะคะ
ตกลงคุณชอบเพศไหนกันแน่ฮะ
ใช่
ถามไปเลย
ค่ะนะคะส่วนเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังพวกลำไส้ช่องท้องกระเพาะอาหารนี่แหละนะคะ
สุขภาพอาจารย์
อืม
ดีไม่ดีเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสต้องส่องกล้องเข้าไปตรวจดูได้ด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรร้ายแรงไหมนะคะแต่ยังไงก็ตามไม่เป็นมะเร็งแน่ๆค่ะ
อืม อืม ค่ะอาจารย์
และมีดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ จะเล่นหุ้นเล่นหวยเนี่ยนะคะ ดีหมดเลยในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ปี สองห้าห้าหก ขับรถขับราระวังให้มากๆ เพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ด้วยนะคะ เสียทั้งเงินทองยานพาหนะจะเสียแล้วก็อาจจะเจ็บตัวได้บ้างนะคะ อาจารย์แนะนำว่าถ้าอยากจะเสริมดวงนะคะ ให้ไหว้พระที่ชื่อว่าหลวงพ่อทองคำค่ะนะคะ อยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ หรือถ้ามาไม่ได้ก็วัดไหนก็ได้ที่มีพระชื่อหลวงพ่อทองคำค่ะ ก็จะเสริมดวงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืมค่ะ
และถ้าอยากให้ดีไปกว่านั้นทำบุญไหว้พระนะคะ เลี้ยงพระเป็นเจ้าภาพบวชพระจะยิ่งดีมากนะคะ
ค่ะ
สีที่จะเสริมดวงได้แก่พวกสีเขียวสีฟ้าสีเขียวอมฟ้าสีน้ำทะเลนะคะ จะเสริมดวงได้ หินสีก็ได้แก่พวกอะความารีนค่ะ เทอร์คอยส์นะคะ ไหมทองก็จะเสริมดวงเรียกเงินเรียกทองได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ
เอาละค่ะมาถึงราศีสุดท้ายนะคะ
นะคะ
ราศีธนูค่ะ เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
ค่ะ ราศีธนูนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ การงานมั่นคงดีมากทีเดียวค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าเล็กอยู่ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าคิดว่าใหญ่อยู่แล้วมันก็ใหญ่กว่านั้นอีกนะคะ โครงการอะไรก็ตามมันจะมีให้ทำมากมายทีเดียว ไอเดียคุณจะเยอะค่ะ ไอเดียบรรเจิดมาก ร้อยแปด โครงการเลยนะคะ ที่อยากจะทำเนี่ย และแถมมีคนเชื่อมั่นเชื่อถือว่าคุณทำได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไปเอ่ยความคิดสร้างสรรค์ให้ใครฟังเนี่ยนะคะ มีคนพร้อมสนับสนุนลงทุนให้ได้ด้วยค่ะ ธุรกิจที่ประเภทซื้อมาขายไปจะได้เงินดีนะคะ แล้วก็มีกระแสสะพัดหลากหลายทางทีเดียวในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ รวมๆกันมันได้เยอะมากทีเดียวนะคะ แต่ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ด้วยนะคะ ถ้าทำงานรับเงินเดือนประจำอย่างเดียวเงินเข้ามือขวาออกมือซ้ายหมดเลยค่ะนะคะ แต่เรื่องความรักนะคะ ต้องบอกว่ามีเรื่องแฮปปี้มากกว่าเรื่องเศร้าค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องเศร้าๆมันก็มีอยู่บ้างนะคะ ระวังคู่ครองคนรักเจ็บป่วยก็อาจจะหนักบ้างนะคะ และทำให้คุณวิตกกังวลมากเช่นเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยดีนะคะ ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ คนโสดคนม่ายก็จะได้รับความรักใคร่เมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นถ้ายังโสดอยู่อาจจะได้แฟนที่มีอายุมากกว่าเยอะนะคะ
อืม
คุณผู้ชายถ้ามีแฟนถ้าได้แฟนอายุมากกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
รับรองค่ะว่าเสริมดวงได้ดีทีเดียวค่ะ
อือหือ
แล้วก็สุขภาพนะคะ ระวังโรคภูมิแพ้ ระวังพวกประเภทแพ้เรื่องอากาศอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นหวัดมีปัญหาเรื่องลมฟ้าอากาศนี่แหละนะคะ ลาภผลเงินทองก็พอมีบ้างค่ะ แต่ว่าอย่าหวังโชคลาภรางวัลใหญ่ๆนะคะ ไม่มีนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้ไหว้หลวงพ่อโตค่ะ ที่วัดพนัญเชิง หรือว่าที่วัดไหนก็ได้ที่มีชื่อมีหลวงพ่อโตอยู่นะคะ
หลวงพ่อโตนะคะ
จะเสริมดวงได้ดีทีเดียวค่ะ และก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบ้างนะคะ รวมไปถึงว่าถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นกินอาหารมังสวิรัติสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง
กินมัง
จะยิ่งดีค่ะ
อืม
นะคะ และก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าประเภทสีส้ม สีอิฐ สีน้ำตาลนะคะ สีช็อกโกแลตควันบุหรี่ก็ได้ จะยิ่งเสริมดวงนะคะ และหินสีนะคะ เป็นพวกประเภทที่เราหินพวกพลอยตาเสือนะคะ tiger eye tiger iron หรือว่า cat eye ก็ได้นะคะ แล้วก็หินไหมห้าสีค่ะ เหล่านี้นะคะ จะเสริมเงินเรียกเงินเรียกทองให้กับคุณได้มากทีเดียวละค่ะ
มีมีตากล้องเราคนหนึ่งค่ะ
อืม
บอกว่าเกิดราศีนี้พอบอกว่าจะได้เนื้อคู่พวกเขาบอกว่าไม่มีแฟนมานานมากแล้ว
ทำไม
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพออาจารย์หญิงบอกว่าเนี่ยต้องให้หาเนื้อคู่ที่อายุมากกว่าเยอะๆที่ฉันบอกเพื่อนแม่เธอไงหาง่าย
อื
ค่ะ
<laughs> ชัวร์ด้วยนะคะแม่มีความสุขได้เพื่อนด้วยไงเออ
เอ๊ะเขามีด้วยเหรอราศีควายธนูในนี้ไม่มีนะ
ไม่ราศีธนูเฉยๆไม่ใช่เอาละทีนี้มาถึงดวงบ้านดวงเมืองกันบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นอย่างไร
อยากรู้เรื่องไหนเรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องอะไรคะ
การเมืองจะสงบไหมจะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆการเมืองอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลมากนักค่ะ
โอบามาโอบามาจะได้ไหมอาจารย์โอบามา
<laughs> อาจารย์ก็ยังลืมดูลืมดูไปนะคะ
ฉันไปตรงนู้นดีกว่า
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้น่าจะเยอะกว่า
เห
อ่ะ
คนอื่นนะคะ
รออาจารย์เหรอ
นะคะเอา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 ไทยก่อนดีกว่า
ค่ะ แต่
อ๋อเหรอ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองบ้างนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
เออ
เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ในคณะรัฐบาลนะคะ
คือเปลี่ยนครม.แต่ไม่เปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนก็ได้มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนอยู่นะคะแต่
ฮะ
แต่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามีปัญหาอะไร ไม่ได้แบบมีใครไล่ลง หรือว่าไม่ได้มีคน เอ่อเขาเรียกปฏิวัติ
ไม่มีประท้วงเออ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 
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีเปลี่ยนแบบชิลๆเลยค่ะ อาจจะเช่นว่าอยากลงจากตำแหน่งแล้ว อยากเปลี่ยนให้คนอื่นบ้าง เท่านั้นเอง
เหรอ
ไม่มีปฏิวัติใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่ได้มีอะไรนองเลือดอะไรใหญ่ๆโตๆเลย
เยเย แล้วแล้วปีปีหน้านี่จะมีแบบน้ำท่วมใหญ่ไหมจะมีอะไรกับประเทศของเราไหม
มีเรื่องภัยพิบัติบ้างค่ะ แต่เรื่องน้ำท่วมใหญ่เนี่ย เอ่อ มาถึงกรุงเทพนี่ไม่มาแน่ๆนะคะแต่
คงไม่มีแล้วอ๋อ
อืม
ว่าน้ำท่วมอาจจะยังมีอยู่ตามจังหวัดที่เคยท่วมอยู่แล้วนะคะแต่ภัยพิบัติอย่างอื่นอย่างเช่น
อ๋อ
ภัยพิบัติจากลมนะคะ
อืม
อากาศที่มันจะปรวนแปรเปลี่ยนแปลงมากๆ ที่ไม่เคยเกิดมาก่อนมันก็อาจจะเกิดนะคะแต่ยังไงก็ตามยังไม่เจอหิมะตกแน่ๆในเมืองไทยนะคะ
อืม
แล้วคอนเสิร์ตจะมีไหมอาจารย์คอนเสิร์ตแถวราชประสงค์กับแถวมัฆวานจะมีคอนเสิร์ตอีกไหม
นะคะ ไม่มี ไม่มีค่ะไม่น่าจะมี
ไม่มีนะอาจารย์
มีแต่เล็กๆนะคะ มีแต่เรื่องประท้วงกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะแต่สิ่งดีๆของบ้านเมืองเราก็มีนะ
อ่าเป็น
ปีหน้าเหรอคะ
อย่างเช่นจะมี อย่าง อย่างปีนี้เนี่ยนะคะ เราก็มีอย่างเช่นว่ามีเหรียญทองมีอะไรมาใช่ไหมแต่
อ่าเรื่องโอลิมปิก
ปีหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีข่าวดีๆของบุคคลที่ทำให้ได้หน้าได้ตาของประเทศอะนะคะ เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ
อ
เหรอ
และก็
ื ม
ว้าว
วงการบันเทิงนะ ก็จะโกอินเตอร์กันมากทีเดียวนะคะ มากเป็นประวัติการเลย
พม่า
เหรอ
นะคะ
เฮ้ยฉันจะไป The Voice ฉันจะไปประกวด The Voice ที่อเมริกา
ไปเลย ไปเลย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 
ค่ะ ก็ถ้าคร่าวๆก็มีประมาณนี้
เออ นะคะเออ
เออเฮ้ยจะมีดาราโกอินเตอร์นะ
เออ
วงการบันเทิงบ้านเราก็จะได้เออเชิดหน้าชูตากันได้อ่า
ดีค่ะถ้าเช่นนั้นนะคะอย่างนี้ค่อยเป็นกำลังใจกันหน่อยค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าจะดูราศีอะไรก็ตามนะคะหรือว่าคุณเกิดราศีไหนก็ตามไม่ใช่ว่าพอบอกว่าสามีจะมีกิ๊กแล้วคุณไปตามเช็คมือถือจนกระทั่งมีปากมีเสียงกันขนาดนั้นเนี่ยอันนั้นก็ไม่ไหว
ค่ะ
เขาบอกปีนี้มันผ่านพ้นไปแล้วนะปุ่มอะไรนะอะไรนะวันสิ้นโลกนะอาจารย์เนาะที่เขาดูกันไว้อะเนาะ
นะ เออ
ใช่ค่ะเออ
ในปีนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วอะ
ยังไม่พ้นเท่าไหร่เพราะเขาบอกไว้ว่าวันที่
อ๋ออ๋อเหรอ
ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ธันวาเนี่ยมันยังมีอยู่ใช่ไหมคะแต่นั่นแหละต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะคะ
เออ อืมใช่
นะคะอาจจะมีการแค่แบบพายุเกิดขึ้นนิดหน่อยการการเปลี่ยนแปลงของแกนโลกเนี่ยที่สลับสลับกันแบบเอียง
ใช่
อยากให้เมืองไทยมีหน้าหนาวอะค่ะ
มุมแค่นั้นเอง ต้องไปพม่าค่ะข้างบนพม่าหิมะตกแล้วนะเออ
ก็นั่นน่ะสิประเทศเพื่อนบ้านเรามีหน้าหนาวกันหมดแล้วอะ
แต่ตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะแย่นะเพราะเราทนอากาศหนาวกันไม่ได้
อื
มันหนาวเกินค่ะอ่ะเรามาคุยกันเรื่องดวงกันแล้วเนี่ยนะคะอยู่อย่างมีสติดีที่สุดนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะไปดูดวงกับอาจารย์เพิ่มเติมเพราะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วดวงเนี่ยนี่เป็นราศีคร่าวๆเท่านั้น
มครับอาจารย์ เนาะ อันนี้ดูกลางๆนะอาจารย์เนาะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ มันต้องมีการ เอ่อ คำนวณวันเดือนปีเกิดของเฉพาะบุคคลถึงจะเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ
อ่า ครับอืม
อืมนะคะยังไงก็ติดต่อตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้นะคะแล้วก็ไปดูดวงกับอาจารย์ได้ถ้าสนใจ
อาจารย์คะดูคนหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะเป็นรายบุคคลเนี่ยอาจารย์
เอ่อ โดยจริงๆเราไม่ได้กำหนดนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ถามจนกว่าจะปัญหาจะหมดนะคะ นะคะ
อ๋อ
แต่โดยส่วนตัวก็ต้องคิดว่าอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้ว หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ ไม่น่าจะมีใครเกิน
อืม
มากกว่านั้นอาจารย์ก็ไม่ไหวแล้วนะคุยตลอดชั่วโมงนึงโอ้
จะรู้อะไรกันนักหนาคะคุณ
เออแล้วสามารถดูได้บ่อยไหมถามจริงๆอยากรู้เนี่ย
การดูดวงเนี่ยอาจารย์
เออดูได้
ค่ะ
ถาม
บ่อยไหม
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ อาจารย์จบจิตวิทยาการให้คำปรึกษานะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยมาดูได้นะคะแต่มันเป็นการให้คำแนะนำปรึกษา
อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเดิมอะ เรื่องเดิม เอ่อ แฟนยังไม่กลับก็มาดูอีกแล้ว มาดูอีกแล้ว เจ็ดวันมาดูใหม่เนี่ยนะคะ อย่างนี้ไม่ได้ แต่ถ้า
อืม
อ๋อ
มีปัญหาใหม่ๆเนี่ย อีก สิบวันเดือนนึงอะไรก็มาดูซ้ำได้นะคะ
ค่ะ มีศาสตร์เขาบอกไหมว่าศาสตร์ไหนน่าเชื่อถือมากที่สุด
จริงๆศาสตร์เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ มันก็มีน่าเชื่อถือทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่มันต้องมีอย่างนี้ ถ้ามีปัญหาเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
ต้องใช้อุปกรณ์นะคะอย่างเช่นต้องใช้ไพ่
อืม
นะคะมันถึงจะถามได้ลึกซึ้ง
อืม
อย่างเช่นว่า เอ่อ คนนั้นคิดกับเรายังไง อะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราไปดูดวงไทยหรือดูลายมือเนี่ย
อืม
มันอาจจะบอกไม่ได้
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นศาสตร์ที่มีอุปกรณ์มันจะมีเฉพาะเจาะจงลงไปได้ในถึง
อื ม
คนอื่น จิตใจอารมณ์ของคนอื่นที่สัมพันธ์กับเรานะคะ
ก็แล้วแต่นะคะว่าคุณจะเชื่อศาสตร์ไหนยังไงก็ไปลองลองดูกันได้นะคะแต่อยู่อย่างที่บอกนะคะอาจารย์เองก็เตือนมาเหมือนกันนะคะ
ใช่
ค่ะ
ต้องอยู่อย่างมีสติฟังหูไว้หูนะคะแล้วว่างานจะดีคุณต้องขยันสู้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาหรืออาจารย์หญิงนั่นเองนะคะที่มาบอกดวงชะตาทั้งปีเลยนะคะทุกราศีให้
อืม
ค่ะ
กับเราขอบคุณ
ทุกราศีเลย
ขอบคุณค่ะ
มากๆค่ะ
อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะขออาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับรายการสมาคมสมหญิงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ